สวัสดีครับ ขณะนี้เวลาบ่ายบ่าย บ่ายโมงกว่าๆ เก็บผักหวานมาก็ได้เวลามานั่งกินข้าว ผักหวานเรามื้อนี้ก็ได้หลาย ยอดอ่อนอ่อน
ที่ทุ่งหนึ่ง ที่
ขนาดครับทุ่งนี้ก็มากินข้าวป่าเด้อครับบัดนี้ กินข้าวป่าจ้ำแจ่วครับ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บจ้ำแจ่วนี่นะ โอ้ยใต้ร่มไม้คักขนาด กินข้าวป่า มีน้ำบ่อพร้อมครับ
บ่ทำบุคคล
เฮ้ มีน้ำกินตลอดครับ บ่ายโมงครึ่งครับตอนนี้ มานั่งร่มไม้เซากินข้าว นี่กับข้าวอาหารป่าอาหารชั้นเลิศ ภัตตาคารอยู่ไสก็บ่มีแบบนี้เด้อครับเด้อ กินข้าวป่า เมนูวันนี้นำเสนอ ตำแจ่ว บักขามกวน
ไข่มัน
ไข่ โอ้ย ผักหวานพู้นน่ะ ผักหวาน โอ้ย กับข้าวป่าก็มี
หวาย กินข้าว
กินข้าว มาเด้อครับเด้อ กินข้าวเด้อ
อืม เออ
<laughs> แมง
แมงหลาย
ผึ้งบ่นี่ แม่ผึ้ง
ยากอยู่ ได้นั่นเนาะ
มามามากินข้าวกินข้าวกินข้าวป่า
เห็นล่ะ
ฮะ
ผัก
ผักบ่แน่ผู้เชี่ยวชาญด้านป่าไปหาผักมากินแล้วครับ เพิ่นไปเด็ดยอดผักมาแล้ว
ได้บ่
กินข้าวป่า
ของเขาหลายอยู่ดอก
ผักหยัง
ไม่กับพี่
โอ้ กินข้าวป่ากินข้าวป่า บ่ได้หรูหราคือ แต่ว่าแซ่บขนาดเด้อกินข้าวป่านี่ จ้ำแจ่วซื่อๆก็แซ่บครับเอ้ย <laughs> แม่งอันนี้คือพิลึกแท้ไปนี่บ่บาดนี้ อ๋อสิเลาะกลับแล้วครับค่ำแล้วมื้อนี้ ตกบ่ายกว่าแล้ว อืม อ่ากินข้าวครับ คลิปนี้คลิปกินข้าวคลิปนี้ <laughs> กดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับเด้อ